สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีคนแรกเลย
สวัสดีครับผม
พี่เอกวิรศักดิ์นะคะวันนี้เข้าครัวเองเลย วันนี้เปิดเมนูครัวเอกวิรศักดิ์
<laughs> มื้อนี้ครับ
มีอะไรบ้างคะทำเลี้ยงน้องๆ
แม่ๆครับแม่ๆจากบ้านเอก FC ครับผมมา เฮ็ดอาหารให้น้องๆถ้าทีมงานรับประทานกันว่าจะเป็นมีกะทิขนมจีนน้ำยาตีนไก่ละกาย่ำนะครับ
ป้า
หมูย่อเลี้ยงเพราะว่าฉลองงานวันเกิดแม่นิ่มนะครับ วันที่ 14แต่ว่าทำก่อนล่วงหน้าครับผม
อ้าวเจ้ อ๋อมาเลี้ยงวันเกิดแม่นิ่มล่วงหน้า
นี่พี่แม่นิ่มจากเชียงใหม่ครับ
กุ้งแช่น้ำปลาก็มีนะคะ
นี่คือแม่นิ่มนะคะ สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่ติ๋มจากหนองบัวลำพู
สวัสดีค่ะ
ครับแม่แต๋วอุดรแม่นอยอุดรพี่หญิงก็อุดร
เอ่อหั่นไว้ใส่
<laughs> ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะป้า
ยำ
ได้ครับ
แม่ครัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
เอาไว้ใส่อะไรนะน้ำยา
มาด้วยความตั้งใจมากับสายฝนอันชุ่มฉ่ำ
ดูอาหารครับ
ชุ่มฉ่ำหลายจังหวัดน้ำหงอะเจาะแอะแจะ
ดำหน้ากลางบ้านได้เลย
อ๋ออันนี้แกะกุ้งใส่ยำนะคะ
ค่ะ กุ้งแช่น้ำปลาจะทำกุ้งแช่
มันแบบกระเทียม
กุ้งแช่น้ำปลาอ๋ออันนี้เมนูแยก
น้ำปลา
น่าจะเป็นจานพิเศษสำหรับ <laughs> เอกจะมีอีหยังบ่นี่มีกุ้งแช่น้ำปลานี่
นี่คงจะมาป่าที่เรา
แมน
มันมีอีหยังเกิดขึ้นจะปากเขานะ
อาจจะมีน้ำบริสุทธิ์เล็กน้อย
ป้าพี่น้อง
แมน บอกว่า
เยี่ยมมากเลย
กระเทียมนะ
ยอดสุดยอดนะคะ
นั่นแหละ
แม่ๆของหมอลำเสียงวิหก อันนี้เป็น
ที่เราสับถึงว่า มะเขือเทศ
บ้านน้องเอกนะคะ บ้านน้องเอกเวรศักดิ์นะคะ เจตุนของเข้านะคะ แม่นิ่มเลี้ยงวันเกิดล่วงหน้านะคะ มาจากเชียงใหม่เลย ขอบคุณมากมายนะคะ
อืม
โอ้โหที่สุดยอด
เนี่ย บอกคุณบอกต้องเอาบอกคุณมาจับ บ่มีติ
แม่พี่บอกพุงบอก
บ่มีบ่มี เสียดายร้านค้ามีบ่ล่ะ นั่นค่าไปแล้ว
พี่น้อง
มาเรียว
โอเคค่ะ เดี๋ยวแล้วสีผ้ามาเบิง
ปลูกบอกคุณไว้เด้ เนาะ
หน้าตาของอาหารวันนี้เมนูวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ปลาทำน้ำยา
ยังตอนนี้
ไว้บ่มีจักเทีย
แล้วก็
รถบ่เนี่ย
ตีนไก่หรือเท้าไก่นะคะ
โอ้จะด่วนแล้วตัวนี้บอก
นางเอกไปเอาน้ำปลาร้าแม่นั่งลงมา
ตีนี่
ข้างบนให้นี่ไปเอาก็ได้
แม่แแต่จะเอาอะไรคะ ไม่รู้พวกหนู
แม่หอยเพิ่นเตรียมน้ำไว้ให้แม่นิ่มแล้วเด้อจ้า ส่วนหม้อนี้เป็นหม้อพิเศษป๊าด ปวดบัวบัวพี่น้องเอ้ยจะแซ่บจ้ะ ต้มยำเท้าไก่ ต้มยำตีนไก่ค่ะแม่หอยเพิ่นเตรียมมาให้ลูกชายเพิ่นนะคะ เตรียมมาให้บอสนก เพิ่นมักค่ะ บอสนกสิมากินต้มยำตีนไก่ มากินกับข้าวเครื่องในไก่เพิ่นว่า ตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ดเผ็ดแก่ตาย ตามอายุคนตำให้กินนะคะ แต่พี่ตู่ตำก็สิประมาณ50 เม็ด 60 50 กว่าเม็ด ตามอายุนะคะ แซ่บหลายแซ่บหลาย
ไปซ้อมก่อน
ไป
ไปห้องไปซ้อมดีกว่า
บายบายไปซ้อมก่อนเด้อจ้า ค่ะพี่น้องโอ้ยฝนตกค่ะฝนตกมา3 มื้อแล้วเด้อจ้าในการไลฟ์สดของทีมงานนะคะ มีความลำบากเล็กน้อย <laughs> แต่นะคะ แต่ก็เต็มที่และตั้งใจทุกคนนะคะ บอสนกก็เขียนบทให้นะคะ เขียนบทให้นักแสดงแต่ละคนนะคะ ได้หมุนเวียนเปลี่ยน ได้หมุนเวียนเปลี่ยนบทบาทเด้อจ้า นะคะ เรื่องนี้ผู้นี้บทบาทนี้บทนี้เรื่องนี้เป็นแบบนี้ไล่นี่แบบนี้ฮะนะคะ ขอบคุณที่ FC ให้ความรักความเมตตาแล้วก็เข้าใจทีมงานเสียงวิหกทุกคนเด้อจ้านะคะ ช่วงนี้ก็มีน้องไม้ไต่ดาวน้องไม้เพิ่นกระดังแล้วล่ะ น้องแพรวธิดานะคะ เพิ่นมาเป็นเสริมทัพให้ทีมงานเฮานะคะ ฝากติดตามด้วยเด้อจ้าส่วนอีหลาน้อยนะคะ น้องยูกิเพชรประกานะคะ เดี๋ยวสักครู่ก็คงมาเดี๋ยวพี่ตูสิ ถ่ายคลิปน้องให้เบิ่งเด้อจ้า แอนแอนแอนให้เบิ่งอย่างน้อนี่บริเวณรอบๆนะคะ ให้เบิ่งนะคะโอ้ น้ำหุงอ้อจอแอแจ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปบนบ้านใหญ่เนาะ